นแพมโคเวนะคะแพมเป็น realtor อยู่ที่รัฐเดลาแวร์อยู่ตรงสามเหลี่ยมทองคำเดลาแวร์แมริแลนด์เพนซิลเวเนียนะคะ แล้วก็มีนิวเจอร์ซีย์ด้วย งาน main ของแพมก็คือ Active Income ก็คือ Realtor นะคะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง Passive Income อ๋อแพมเองก็ทำ YouTube ด้วยนะคะ <laughs> เพิ่งเริ่มทำปลายปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้มีฐานเขาเรียกว่าผู้ชมเยอะเยอะนะคะ แล้วก็แพมก็ลิงก์แล้วไว้ในโปรไฟล์ แต่ก็จะมีลูกค้าส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าทางพวกซื้อบ้าน พวกเช่าบ้านเนี่ยนะคะ ก็เป็นการให้ความรู้ ถ้าเกิดใครสนใจก็ไปติดตามได้นะคะ search ได้ที่ช่อง Pam Covey Home and Finance ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณแพมมดเห็นแล้วช่อง YouTube ของคุณแพมบางทีก็ทำกับน้องกิน้องเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ทำ
เพชรพังใช่ไหมคะน้องเพชรก็เก่งมากบางทีทำกับรู้สึกว่ากับคุณกิฟต์ด้วยป่ะคะใช่ไหม
ค่ะ คุณกิฟต์ยังไม่ได้ทำค่ะ แต่ก็ติดต่อกันก็ทำกับพี่ปูนนะคะ
ยังไม่ได้ทำกับน้องเพชร
คุณเนทที่เป็นโลนแล้วก็
อ๋อพี่ปูนกับหมดอ๋อ yes yes คือทั้ง3-4คนนี้คือมาในยวงเดียวกันคือเก่งทั้งเก่งทั้งสวยทุกคนเลย
ก็คุณมดก็เก่งด้วยค่ะ ก็ทำกับคุณมดด้วย รู้สึกเราทำไปกันทริปหนึ่งป่ะใช่ไหม
กับมดก็เก่งและสวยด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอแนบไปด้วยคนหนึ่ง
ใช่ๆคุณมดก็ไป search หาได้ใน YouTube ก็มีคุณมดด้วยมาคุยกันเรื่อง credit score วันนั้น
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณแพมคลื่นคุณแพมอาจจะขาดเล็กๆนะคะอาจจะลองหาเดินไปตรงไหนที่มัน
ค่ะ โอ้ย
มีคลื่นดีกว่านี้นิดนึงนะคะอาจจะช่วยนิดนึงถ้างั้นเดี๋ยวมดขอยิงคุณถามคำถามกับคุณแพมแล้วกัน
ค่ะ
เป็นคำถามคล้ายๆกับที่ถามคุณหลินไปนะคะทีนี้
ค่ะได้ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยตอนเริ่มแรกเลยเนี่ยทำไมคุณแพมถึงได้เริ่มคิดมาลงทุนเป็นพวกทางด้าน real estate ล่ะคะ
ก็ชอบอะเพราะเหมือนมันเป็นความรู้สึกเรารู้ว่ามันได้เงินนะคะพวกนี้แล้วก็เป็น passive income ที่ดีนะคะ ก็คือเราเหมือนมี passionate เลยล่ะความสนใจของเราคือเราอยากจะมีบ้านเช่าหลายๆหลัง เราก็เลยโอเคนะก็คือแบบ
แต่คือคุณแพมเริ่มทางไหนก่อนคะคุณแพมเริ่มทางด้านเป็น realtor ก่อนหรือว่าเริ่มมาทาง เป็นพวก rental ก่อน
แพมเริ่มจากการซื้อบ้านก่อนเลยนะก็คือตอนแรกเนี่ยที่แพมซื้อบ้านหลังแรกเนี่ยแพมไม่ได้เป็น realtor ค่ะแล้วก็ แต่เราก็สนใจว่าเราอยากมาทางนี้เราชอบก็เพราะว่าไปทำงานกับ realtor ก็คือเหมือนมี mentor อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยโอเคเราเปลี่ยนสายงานแล้วกันมาทำ real estate เต็มตัวเราก็จะได้มาลุยตรงซื้อบ้านเช่าได้เลยอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นการให้ความรู้กับคนอื่นด้วยนะคะพอเราทำเองเรารู้เองหมดทุกอย่างเนี่ย process เวลาลูกค้าหรือว่าเพื่อนเขามาถามเราเนี่ยเราตอบคำถามให้เขาได้หมดเลย
อืมแล้วในตอนแรกที่เริ่มเนี่ยก็คือหาข้อมูลอะไรยังไงตรงไหนคะคุณแพม
คือ อันดับแรกเลยอ่ะเลือกบ้านเช่านะคะในเมืองที่เราอยู่ใกล้ๆเราก่อนอย่างแพมเนี่ยแพมจะเลือกแพมอยู่ตรงเดลาแวร์อยู่แถว University of Delaware แล้วก็เลือกก่อนเลยว่าเอา location เนี่ยเราขับรถไปได้มีอะไรเนี่ยเราไม่ต้องใช้ property management ก็คือในระยะ10 15 นาทีหรือว่าไม่เกิน 30 นาทีตรงนั้นก่อนเลยแต่ว่าขั้นตอนแรกเนี่ยอย่างที่แพมเขียนแชร์ไว้ในกลุ่มเมื่อคืนนี้นะคะมีพี่ๆเขาถามมาเรื่อง rental เนี่ยสิ่งแรกเลยเนี่ยที่คำนวณคือแบบว่าแพมจะดูเลยราคาบ้านเท่านี้เรา afford ได้ไหมก็คือเรามีเงินเท่าไหร่ แล้วก็ ค่าเช่าเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่สิ่งแรกเลยที่คิดก็คือแพมจะคำนวณ ROI ก็คือ rate of income return ก่อนเลยว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็อย่างที่คุณหลินพูดไปคำนวณแล้วก็คือจะไม่พูดถึงอีกทีแต่ถ้าใครสนใจเนี่ยเข้าไปดูใน YouTube แพมได้ว่าแบบกระจ่างเลยค่ะว่าคำนวณยังไงเอาอะไรมาบวกเอาอะไรมาหักลบอะไรแล้วถ้าเกิดว่าแพมจะได้ที่ประมาณ 15% จริงๆแล้วเขาบอกว่าที่ประมาณ 8% เนี่ยก็โอเคแล้วแต่แพมคิดที่ 12-15% เพราะว่าแพมยังไม่ได้คำนวณค่าใช้จ่ายเผื่อว่ามีเดือนไหนหรือว่าปีไหนที่ roof มันรั่วหรือว่า HVAC มันพังเราต้องใช้เงินเยอะแพมก็เลยชอบคิดที่ rate of return เนี่ยที่สูงๆไว้ก่อนเผื่อมีปีไหนที่ต้องใช้เงินไปซ่อมตรงนั้นค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้ทางด้านproperty ให้เช่าเนี่ย คุณแพมมีกี่ property แล้วเราทำแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
แพมเริ่มทำตั้งแต่ปีน่าจะปี15นะจำได้ใช่หลังจากที่ลูกชายคลอดใช่ค่ะเริ่มทำตั้งแต่ปี15แล้วก็ตอนนี้มีอยู่ที่นี่ประมาณ5แล้วก็ที่ไทยด้วย แล้วก็ที่ไทยเนี่ย มันก็รู้สึกว่า rate of return เนี่ยมันไม่ค่อยคุ้มเราก็เลยโอเคไม่คุ้ม มันไม่ได้profit ในเรื่องของ tax เรื่องอะไรด้วยเราก็เลยโอเคตัดไปก็คือนั่นแหละก็คือซื้อกับพี่กับน้องแล้วก็ของเราเองแค่เป็นค่าใช้จ่ายที่ให้พ่อแม่ที่เมืองไทยนะคะแล้วก็เราก็เลยมาโฟกัสที่นี่ ค่ะ
ค่ะเออส่วนตัวเออก็จะถามอยู่เหมือนกันว่าทำเพราะว่าส่วนตัวมันก็มี property ปล่อยให้เช่าที่เมืองไทยเหมือนกัน แล้วก็ค่าเช่ามันก็ถูกถูกนะที่เมืองไทย
ใช่ค่ะคือแบบ
<laughs> มันไม่เหมือนที่นี่ที่มันจะแบบได้แล้วมันเป็นกอบเป็นกำเหมือนเป็น business อย่างที่คุณแพมว่า คิดว่าอันนี้ถามอาจจะนอกเรื่องนิดนึงแล้วถามโยงไปถึงเมืองไทยว่าทำไมคุณแพมคิดว่ามันเป็นเหตุผลอะไรคะที่มันทำไมมันถึงไม่ค่อย work ที่เมืองไทยแล้วมัน work ที่นี่มากกว่านอกจากเรื่องภาษีที่เมื่อกี้กล่าวมาแล้ว
คือหนึ่งคือถ้าเราไม่เอาเงินสดไปซื้อ เราก็ต้องยืมเงินแล้วการยืมเงินที่เมืองไทยแล้วตัวเราอยู่ที่นี่เราไม่ได้มีเครดิตเราไม่ได้มี หน้าที่การงานที่โน่นการจะยืมอะเราต้องหา co-sign มันก็ลำบากใช่ไหมพี่น้องก็คือเราไม่อยากลำบากเขาอะสิ่งที่เราทำได้คือเราต้องเอาเงินสดไปซื้อเท่านั้นแล้วการเอาเงินสดไปซื้อที่โน่นอะโอเคเราอาจจะซื้อแค่คอนโดหรืออะไรที่ราคาล้านกว่า2ล้านใช่ไหมมันก็ต้องเอาเงินไปประมาณ 40,000ถึง80,000เหรียญน่ะ แล้วเงินนั้นน่ะ เราเอามา down payment บ้านที่เนี่ยค่ะได้ตั้ง1หลัง2หลังแล้วก็เรื่องของ benefit นี่มันมากกว่าอยู่แล้วค่ะก็คือแบบว่า rate of return เนี่ยเยอะมากก็คือแพมคำนวณไว้ให้ดูนะคะใน YouTube ของแพมคือแบบว่าเราได้แค่เราเอาเงินสมมติว่าเอาเงิน 40,000 ไปซื้อคอนโดที่เมืองไทย ก็คือประมาณล้านหน่อยๆนะคะแล้วค่าเช่าเนี่ยคุณโชคดีนะถ้าคุณได้ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 เหรียญต่อเดือน แล้วก็คุณก็ต้องมาจ่ายค่าคอนโดแต่ถ้าเกิดว่ามาที่เนี่ยค่ะคุณยืมเงินก็จริงแต่ว่าเงิน 40,000 เหรียญที่เอาไปลงทุนเนี่ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะพอเสร็จแล้วเราได้ค่าเช่ามาก็จะอยู่ที่ประมาณสมมุติว่าเดือนละ500เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าคิดง่ายๆเลยอ่ะแพมจะคำนวณที่ถ้าเกิดไม่อยากคิดมากอย่างน้อยแพมจะต้องดูเลยว่าที่เนี่ย ค่าเช่ากับค่าใช้จ่ายของฉันทั้งหมดฉันต้องเหลือเงินประมาณ500เหรียญ ซึ่งมันแล้วเวลาเราทำ tax แต่ละปีนะคะ property depreciation เนี่ย มันจะมีมาหัก เป็นกำไรที่เราได้ในแต่ละปีเนี่ยแต่ละหลังเนี่ยประมาณ 5-6 พันใช่ไหมคะแล้วก็ depreciation ของ property แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันจะมาหักลบกันหมดเลยเพราะฉะนั้น ก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีรายได้แต่จริงๆแล้วเรามีรายได้ก็คือแพมชอบในเรื่องของ rental passive income ตรงนี้เพราะว่า คือจริงๆแล้วเรามีรายได้แต่พอมาทำ tax แล้วมันเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยมีรายได้เลยแล้วพอเราอยากจะขายก็คือ tenant เองก็เป็นคนจ่ายค่าเช่าให้เราก็คือ tenant เป็นคน pay mortgage ให้เราก็คือตั้งแต่วันแรกเลยจนถึงเราอยากจะเก็บบ้านไว้20ปี30ปีก็แล้วแต่
อือฮึเนี่ยนะคะมดว่าอันนี้เป็นจุดหนึ่งเลย เพราะว่าที่ประเทศอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะทางด้านภาษีเนี่ยมันออกแบบดีไซน์มาเพื่อช่วยคนที่เป็น entrepreneur ช่วยคนที่จะลงทุนเป็น business owner American Dream
ค่ะใช่ค่ะ
มาก ๆ เลย เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองไทยก็คือต้องบอกไว้ก่อนว่าโอเคมดเรียนจบที่เมืองไทย
ค่ะ
คุณแม่เป็นครู
ค่ะ
ตอนแล้วคุณแม่เนี่ยคือไม่ได้มีหัวการค้าหรืออะไร เขาก็จะมีความเชื่อทางด้านแบบเฮ้ยเรียนที่ดีๆ เรียนสูงๆ เรียนมหาลัยดัง ๆ แต่ว่าจบมาแล้วเป็นเหมือนแบบเฮ้ยไปทำงานบริษัทใหญ่แต่จริงๆมันก็คือว่าเป็น
ค่ะ
employee เหมือน employee mindset อันนี้ไม่ได้ว่านะคะ
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ตอนนี้ก็เกษียณสุขสบายมี pension จากเพราะว่าเป็นครู
อือฮึ ค่ะ
จนตั้งแต่เรียนจบจนกระทั่งเกษียณเลย แต่ว่าในอเมริกาเนี่ยเรื่องภาษีเอยอะไรเอยเนี่ย opportunity เนี่ยมันเปิดกับทุกคน American Dream มันเยอะแล้วก็สามารถที่จะถ้าเราเป็น entrepreneur ในการลงทุนเนี่ยเราสามารถเอาค่านู่นค่านี่ค่านั่นค่าภาษีค่าดอกอย่างเงี้ยในการผ่อนบ้านเนี่ย มาหักลบจาก รายได้ได้ ซึ่งมันก็จะทำให้คนมีความเติบโตได้เร็วขึ้นในการที่เรามาเป็นเจ้าของธุรกิจและกิจการ ทีนี้คุณแพมเมื่อกี้คุณแพม mention ว่าเฮ้ยเราควรจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆสถานที่ที่เรา invest ในช่วงแรกเนี่ยเหตุผลคือเราจะได้ไม่ต้องใช้ property manager ทีนี้แล้วถ้าเกิดคนที่ไม่รู้อะไรเลย แล้วเขาอยากใช้ property manager คือ pros and cons ในการที่จะใช้หรือไม่ใช้หรือนี่แล้ว cost ของมันคือเป็นยังไงคะคุณแพม
คือใช้หรือไม่ใช้เนี่ยเราต้องถามตัวเราเองก่อน เพราะว่า ลูกค้าของแพมก็คือแล้วแต่คนแพมจะถามเขาก่อนส่วนมากถ้าเขาอยู่ที่นี่อยู่ใกล้ๆกับ property ที่เขา invest เนี่ยแพมก็จะบอกเขาว่าแล้วแต่ you นะ ถ้าเกิด you ว่า you manage ได้ ฉันก็จะช่วย guide you ให้ you ทำเองจะได้ไม่ต้องเสียตังค์แต่ถ้าเกิดลูกค้าที่มี property ที่นี่ แล้วมีเหตุจำเป็นต้องย้ายไปอยู่รัฐอื่น หรือว่าต้อง ย้ายไปต่างประเทศนะคะ โอเคค่ะ คุณลูกขัดจังหวะนิดนึง แพมก็แนะนำให้ใช้ property management เราก็มีอยู่ในเครือข่ายของเราอยู่แล้ว แล้วก็แนะนำเขาไป เขาจะชาร์จอยู่ที่ประมาณ 8-12%ต่อเดือนนะคะ ก็คือค่าเช่าเท่าไหร่ property management เขาก็จะชาร์จตรงนั้น ข้อดีข้อเสียเนี่ยก็คือต้องถามตัวเราเองเลย ถ้าเกิดว่าเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองเนี่ย คือ ทำเองดีกว่าค่ะ แล้วก็คือแพมก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็realtor ของท่านไม่ว่าจะอยู่รัฐไหนเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว มีอะไรก็ถามเขาแพมเชื่อว่าเขามีความรู้ที่แน่นพอที่จะไกด์เราได้ เราอยากได้contractor ก็ถามเขา อยากได้ plumbing อยากได้ electrician ก็คือแม้แต่อยากได้ lawyer ก็ ให้ถามเขาก็คือเขาช่วยได้ แพมก็แนะนำว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้ ตอนนี้ที่เมื่อกี้ตอนเริ่มแรกคุณแพมมีบอกว่าคุณแพมมี license อะไรเป็น real estate อะไรที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ถ้าคุณแพม ใน Facebook นี่มีเขาเรียกอะไรในโปรไฟล์มีบอกไว้หมดแล้วว่า Facebook หรืออะไรยังไง แต่ถ้าสมมติว่ามีใครเปิดไม่เป็นนะคะ คุณแพมอยากจะแจกเบอร์โทรไหมคะ
อ๋อได้ค่ะก็คือมีวันก่อนก็มีน้องที่
เอาใจไปแลกเบอร์โทรได้ไหมคะขอเบอร์โทร
<laughs> ได้ค่ะมีน้องที่แคลิฟอร์เนียวันก่อนก็โทรมาถามเรื่องซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยเรายินดีมันก็guideline ทุกอย่างเนี่ยมันจะคล้ายๆกันหมดทุกรัฐเราก็ยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็ถ้าเกิดเขาจริงจังเนี้ยเราก็แนะนำไปในแต่ละรัฐให้นะคะก็คือ realtor เราก็มีเครือข่ายของเราอยู่แล้วนะคะเบอร์โทรของแพมก็ พร้อมไหมคะ302-290-1375
ขอบคุณค่ะคุณแพมแล้ว อาจจะมีคำถามอะไรที่คุณในบางส่วนที่คุณแพมเห็นว่าสำคัญในการเริ่ม passive income แบบนี้ แต่ว่าหมดไม่ได้ถาม คุณแพมมีอะไรที่อยากจะ add ไหมคะ
ค่ะก็
ในทางด้าน topic นี้
ค่ะได้ค่ะก็การลงทุนเนี่ยบางทีก็ไม่จำเป็นต้องเยอะเสมอไปนะคะก็จริงอยู่ว่าการซื้อบ้านเช่าเนี่ยคุณต้องใช้เงินเยอะเพราะว่าคุณต้อง ถ้าเกิดว่า investor เนี่ยคุณต้องลงทุนประมาณ 20%อย่างน้อยเลยซื้อบ้าน100,000เนี่ยแล้วก็รวมค่าเช่าเนี่ยคุณก็ต้องเตรียมเงินมาประมาณ 450,000ในการที่จะซื้อบ้านประมาณหลังละ150,000ใช่ไหมคะอันนี้ทั่วไป แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็น คนและบ้านหลังแรกหรือว่ายังไม่เคยซื้อบ้านเลยหรือยังไงเนี่ยจริงๆแล้วคุณก็มีโอกาสที่จะใช้ FHA loan หรือว่า conventional loan ที่เขาดาวแค่ 3-5%นะคะแล้วก็เริ่มตรงนั้นก่อนพอเริ่มตรงนั้นเสร็จเนี่ยก็คือเราข้อกำหนดของเขาก็คือในการใช้ loan ที่ down payment น้อยๆนี่นะคะเราก็ต้องอยู่บ้านหลังนั้นก่อน1ปีถึงจะปล่อยให้เช่าได้แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะทำไปทุกๆปีนะคะไม่ใช่ว่าใช้ loan เนี้ยเพื่อสมมุติว่าบ้านราคา150,000นะคะใช้ FHA loan หรือว่า conventional loan ดาว 3% ดาวบ้านก็แค่ 4,500 เองค่ะซึ่งต่างจากแพมที่ต้องใช้ conventional loan ก็คือดาวบ้านเนี่ยแพมต้องใช้ตั้ง 45,000 ก็คือมากกว่า คนที่เริ่มต้นเนี่ยตั้ง10เท่าใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแพมก็แนะนำว่าคนที่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะใช้ loan ที่ น้อยๆก่อนก็คือเพราะว่าเรามีสิทธิ์ในการที่จะซื้อบ้านหลังแรกแล้วใช้ loan แล้วก็อยู่ไปก่อน1ปีแล้วก็ปล่อยให้คนอื่นเช่าในขณะที่เราอยู่ซื้อ duplex triplex นะคะหรือว่าหลังจากที่เราอยู่1ปีแล้วเราก็ย้ายไปซื้อหลังใหม่อีกหลังนึงแล้วก็ใช้ loan เดิมแต่ก็คือเราไม่ควรที่จะทำ repeat บ่อยๆนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วมันผิดกฎหมาย
อืม ค่ะคุณแพม โอเคค่ะถ้างั้นยังไงวันนี้ ขอบคุณคุณแพมมากเลยนะคะที่สละเวลามาแล้วเข้ามาตั้งแต่เช้าเลย
ค่ะก็ได้ความรู้ค่ะมาฟังได้ความรู้จากทุกๆคนด้วยจากคุณพิมพ์จากคุณหลินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> แล้วก็ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณคุณแพมมากเลยแล้วก็เรามดว่าเราอาจจะต้อง get back together มาทำ YouTube กันอีกทีนะคะ <laughs> เนอะ
แน่นอนค่ะ ยินดีเลยค่ะเพราะว่าแพมแบบดีใจมากค่ะอยากจะแบบแชร์ให้ความรู้ทุกคนเพราะว่าแพมเองก็เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆเลยนะก็คือแบบ แพมกับลูกค้าแพมคนหนึ่งก็คือแบบเราแชร์ความรู้ด้วยกันเราช่วยกันแต่เราไม่ได้ซื้อบ้านด้วยกันนะคะเขาซื้อบ้านกับแพมแพมเป็น realtor ของเขาแต่ก็คือบอกได้เลยไม่ว่าคุณจะทำงานได้แค่เงินเดือนแค่ ปีละ 25,000 ถึงปีละ 35,000 คุณเองก็สามารถที่จะซื้อบ้านให้เช่าได้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวเราไกด์คุณทุก step ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ติดต่อมากับแพมได้ทุกช่องทาง search หาแพมได้เลยใน Google ค่ะ Pam Covey Realtor แล้วจะเจอเอง
ก็คือเราเริ่มเล็กคือเริ่มเท่าที่เราเริ่มได้ นะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จริงๆจริงๆมันมีคำเขาเรียกว่าอะไรคำคมหรืออะไรเงี้ยนะคะภาษาอังกฤษ เขาพูดไว้ว่า perfection เนี่ยคือเป็น enemy ของ progress
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดการที่เราจะทำอะไรแล้วเราจะต้องทำให้มัน perfect เนี่ยก็คือพูดง่ายไม่ได้เริ่มสักที เพราะจากการที่เราจะทำอะไรครั้งแรกเนี่ยมันจะทำให้ perfect ดีครบถ้วนอะไรทุกอย่างมันอาจจะยากอยู่แล้ว แล้วการที่ยังไม่เคยทำเลยด้วยนะคะไม่มีประสบการณ์ด้วย มันก็ยิ่งยากอีกจะทำอะไรให้มัน perfect everything นะคะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย เราจะต้องเริ่มไปก่อนถึงแม้ว่าเราจะ fail มีหนังสืออีกเรื่องหนึ่งไหนๆก็พูดเรื่องนี้แล้วมีหนังสืออีกอันหนึ่งอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอ่านนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Failing Forward Failing Forward คือไม่Failing นะคะ forward มดชอบมากๆเลยหนังสือเล่มนี้ เพราะว่ามดชอบขับรถนะคะ ตอนนี้ก็เลยฟังไว้เป็น audio book ถ้าอ่านหนังสือจริงคือเปิดปุ๊บหลับหลับปั๊บ <laughs> ไม่ได้ไปไม่รอดนะคะ แต่ว่า หนังสือเรื่อง failing forward เนี่ย เขาพูดไว้ว่าจริง ๆ บางคนเนี่ย เวลาที่เรามอง ความล้มเหลว บางคนคิดว่าความล้มเหลวเนี่ยคืออีกฝั่งหนึ่งเลย คืออีก scope หนึ่งจากความสำเร็จ คือตรงเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน แต่พออ่านหนังสือเรื่องนี้ปุ๊บนะคะ เราจะรู้ว่าจริง ๆ แล้วความล้มเหลวเนี่ย คือเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับความสำเร็จ เพราะว่าเวลาที่เราพยายามทำอะไรครั้งแรกเนี่ย เราก็ธรรมดามันก็ต้องล้มเหลวอยู่แล้วเหมือนเวลาเราฝึกเดินอ่ะ เราไม่ได้ยืนปุ๊บเดินปุ๊บวิ่งได้เลย เราก็ค่อยๆเดินค่อยๆล้มสะดุดล้มบ้างขาขวิดบ้างอะไรบ้างขาพันกันบ้างนะคะ คลานมาก่อนบ้าง ก็ในการที่จะทำเริ่มต้นอะไรก็ได้สักอย่าง business หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือเราเริ่มปุ๊บเราทำไม่เป็นเราก็อาจจะ fail ก่อน แต่เราเสร็จปุ๊บเราก็มาดูว่าทำไมเราถึง fail เราทำผิดตรงไหน เรา make a mistake ตรงไหน เราก็มาปรับเปลี่ยน strategy เรามาแก้ไขแล้วเราก็ลองใหม่อีกทีนึง แล้วก็ลองไปเรื่อยๆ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 จนกระทั่งเรา succeed เนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราผิดพลาดหรือล้มเหลวเนี่ย บางทีมันไม่ใช่ จุดจบของชีวิต หรือไม่ใช่จุดจบของสายงานนั้น หรือสิ่งที่เราตั้งใจทำมันคือจริง ๆ แล้วมันคือ cycle มันคือเป็นวงเวียนของการทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็พอดีพอดีพูดถึงตรงนั้นก็เลยนึกถึงหนังสือเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าแนะนำเลยนะคะ มีเป็น audio book ด้วยก็ซื้อมาซื้อผ่าน แอปชื่อ Audible แบบผ่าน Amazon อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆฟังกันเป็นหนังสือที่ดีมากๆงั้นวันนี้ก็ขอบคุณคุณแพมมากเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ที่ให้สละเวลามา แล้วก็ให้ความรู้ดีมากๆเลยทั้งคุณแพมทั้งคุณหลินนี่คือ จริงๆจริงๆจริงๆแล้วมดเห็นแล้วว่าคือมดเชิญมาทั้งคู่เนี่ย เห็นแล้วว่าทำในการงานสายอาชีพคล้าย ๆ กัน แต่แต่ละท่านก็มีความรู้ความเก่ง ความสามารถในทางที่แตกต่างกันไปอีกก็เลยเชิญมาทั้งคู่นะคะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมดจะโยนกลับไปให้ host นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณแพมมากเลยนะคะ ไม่ให้ความรู้ดีๆด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอ recap ห้องนิดนึงนะคะ ขอ welcome ท่านที่มาใหม่ๆ ขอบคุณwelcome คุณวันพาคุณอาลี
ถ้ายังไงก็อย่าลืมฝาก Subscribe ฝากไลค์แล้วก็แชร์เยอะๆด้วยนะคะ
and คุณใหม่คุณก๊อตคุณเกรียงศักดิ์ออโต้นะคะ
เพราะว่า Passive Income เนี่ยมันเป็นสิ่งที่
แล้วก็ขอพูดถึงจุดประสงค์ของห้องเรานิดนึงนะคะห้องเรา
ดีมากแล้วก็ควรเริ่มต้นทำได้เลยนะคะ
ชื่อห้อง คุยเฟื่องเรื่องการเงินนะคะถ้าเกิดว่า
ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ชอบจากที่เราพูดมาทั้งหมดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอรบกวนกด follow ห้องเราไว้นะคะ